สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับวินนะครับจากช่อง win travel วันนี้เราก็จะมารีวิวว่า เราจะไปเที่ยวกระบี่กันยังไงด้วยเงิน สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยคือเรา plan ไว้ว่าเราจะไปเที่ยวทั้งหมด สิบเจ็ด ทริปนะครับด้วยเงินทั้งหมด สองหมื่น บาท นะครับใน อี พี แรกเราก็บอกแล้วว่าเราใช้ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าภาษีสนามบิน แล้วก็จิปาถะทั้งหมดเท่าไหร่ มันก็ตกเป็นเงิน ห้าพัน กว่าบาทนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปกระบี่ยังไง โดยใช้เงินแค่ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองนะครับ ตาม flight ของเราก็คือประมาณ เจ็ดโมงน่าจะถึงกระบี่สักประมาณ เก้าโมงนะครับ อันนี้ก็เลยถ่ายรูปมาฝากว่าเห็นไหมครับว่าจริงๆเนี่ย flight cancel เยอะมาก น่าจะเกินครึ่งด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตอนนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวเราค่อนข้างแย่นะครับ มาดูกันนะครับว่า flight ที่ผมบินเนี่ย แถวที่ผมนั่งเนี่ยหกคนเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยผมนั่งคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดการเดินทางเนี่ยนอนสบายเลยนะครับ พอลงกระบี่เนี่ย ก่อนจะเข้าจังหวัดเขาเนี่ยเราก็ต้องสแกนแอปหมอชนะนะครับถ้าในกรุงเทพเราใช้ไทยชนะกันใช่ไหมแต่ที่กระบี่เนี่ยใช้แอปหมอชนะ การตรวจตาก็ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ ตามรูปเลย พอออกมาจากสนามบินได้เนี่ยก็ให้เดินออกมานอกสนามบินนะครับ แล้วก็ข้ามถนนออกมานะครับ ยืนรอรถตรงนั้น ยืนรอได้เลย เดี๋ยวก็จะมีรถสีฟ้าๆนะครับ เป็นรถเมล์ของกระบี่เนี่ยแต่เป็นรถสองแถวเนี่ยวิ่งผ่านมา เราก็ขึ้นไป บอกเขาว่าจะไปอ่าวนาง ให้ไปส่งตรงท่ารถขาว เขาก็จะพาไปนะครับ ค่ารถ ยี่สิบ บาท พอต่อรถสีขาวได้เนี่ย เราจะไปขึ้นเรือได้สองที่ ที่แรกก็คือ อ่าวนางนะครับ ที่ที่สองก็คืออ่าวน้ำเมา นะครับ แต่ตอนขาไปเนี่ยผมจะไปขึ้นที่อ่าวน้ำเมาให้ดูก่อนนะครับ นั่งเรือไปแป๊บเดียวครับ สิบ นาที สิบห้า นาทีไม่เกินเนี่ยครับ ขึ้นเรือไปเรื่อยๆ ถ้ามีหลายคนเนี่ย เรือเขาก็จะไปแวะส่งนักท่องเที่ยวตามรีสอร์ทต่างๆนะครับ ส่วนที่ที่เราจะไปกันเนี่ยก็คือหาดไร่เลนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะดูไปเลยว่าตอนนี้มันเงียบมากแค่ไหน กระบี่ไร่เลที่คนเคยเยอะๆฝรั่งเคยเยอะเนี่ย ตอนนี้เงียบมากแค่ไหน คือบอกก่อนว่าหาดไร่เลเนี่ยมันไม่ใช่เกาะ นะครับ แต่ด้วยความที่ภูเขามันล้อม รถก็เลยวิ่งเข้าไม่ได้ เวลาจะมาเนี่ยก็เลยต้องนั่งเรือเข้ามา อย่างที่บอกตอนแรกว่ามันจะมาได้สองทางก็คือ มาทางอ่าวนางกับมาทางท่าเรือเนี่ยนะครับ ถ้าเราขึ้นเรือจากอ่าวน้ำเมาเนี่ยท่าเรืออ่าวน้ำเมาเนี่ยเราก็จะมาขึ้นไร่เลเนี่ยตรงฝั่งของโรงแรม ไร่เลปรินเซสนะครับ ก็คือโรงแรมนี้ นะครับ ถ้าเดินตรงขึ้นไปก็จะไปหาดไร่เลที่สวยๆอะที่คนเยอะๆนะครับ แล้วก็เป็นหาด ถ้ำพระนางก็เดินก็เดินไปอีกทางหนึ่ง แต่ตอนนี้เราหิวข้าวเราไปหาอะไรกินกันก่อน คือร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยชื่อร้านติ๋วเลบา ผมน่าจะอ่านถูกนะ วิธีไปเนี่ยก็คือพอพอเราขึ้นท่าเรือจากอ่าวน้ำเมาเสร็จถูกไหม ข้ามมาที่ไร่เลแล้วพอมาไร่เลเนี่ยพอเห็นรีสอร์ทปุ๊บเรายังจะไม่ไปหาดไร่เลสวยๆอ่ะเราเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เดินตรงไปน่าจะมีประมาณ ห้าหกร้อย เมตร มีทางเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวไปไหนตรงอย่างเดียวตรงเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมันก็จะผ่านพวกป่าไผ่อะไรพวกเนี้ยแป๊บเดียวแหละเราก็จะเจอติ๋วเลบาร์นะครับ มาถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับส่วนรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพไว้บน Facebook แล้วเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างถ้าใครจะตามไปดูรูปก็ตามไปดูได้นะครับ ตั้งแต่เช้าคือยังไม่ได้กินอะไรเลยก็คือหิวมากมาถึงแล้วก็สั่งนะครับมันก็จะมีน้ำปั่นสองแก้วนะครับแล้วก็ ข้าวสองจานแล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อนะครับก็ตามรูปเลยทั้งหมดก็ราคาประมาณหกร้อยกว่าบาท อาหารเนี่ยคือถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยประมาณนึงโอแต่วิวนี่ ถ้าอาหารหลักร้อยนี่วิวหลักล้านนะครับคือนั่งไปนี่แบบ แล้วคนน้อยด้วยช่วงนี้คนน้อยคนน้อยมากมีประมาณ สามสี่ โต๊ะนะครับคิดว่าช่วงปกติคนน่าจะเยอะมาก กินอะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ยมันก็จะประมาณเที่ยงนะครับเราก็จะไปเดินเล่นหาดไร่เลกันก่อนที่เราจะกลับไปฝั่งอ่าวนางนะครับ ก็วิธีเดินเนี่ยก็คือย้อนกลับทางเดิมเลยไม่มีอะไรนะครับพอเดินย้อนกลับทางเดิมเนี่ยจำโรงแรมนั้นได้ไหมเราก็เดินตรงขึ้นไป นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยผมก็ต้องบินกลับละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่เดินไปหาดถ้ำพระนางนะผมก็จะเดินไปแค่หาดไร่เลแล้วก็นั่งเรือกลับคือจริงๆก็คือมานั่งชิลกินข้าวแล้วกลับนั่นแหละ นะครับ
อันนี้ก็เหมือนแบบมันจะเป็น walking street ของ ที่เนี่ยครับ แต่ว่ามันไม่มีคนเลยนะ คือมันเงียบมาก ตอนนี้คือมันเงียบมาก แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
พอเดินมาสุดทางก็ถึงหาดไร่เลแล้วดู
คือไม่มีคนเลย ไม่มีไม่มีจริงๆ ทะเลเงียบมาก
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเจอทะเลแล้วเจอถนนคนเดินแล้วรออะไรครับก็กลับ พอตอนจะกลับเนี่ยเรือที่เราจะขึ้นกลับเนี่ยเราก็ถามเขาเขาบอกว่าพี่ต้องรอครบแปดคนก่อนเขาถึงจะออก นะครับก็นั่งคุยกับเจ้าของร้านคายักอะ เจ้าของร้านเรือคายักก็เขาก็บอกว่าอย่างที่เห็นมันก็ไม่มีคนเขาก็นั่งอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ เราก็รอรอคนไปจนกว่าคนจะเต็มเรือเราก็ถึงจะได้กลับ ตอนกลับเนี่ยได้เจอฝรั่งสองคน เขามาจากเม็กซิโกก็ที่คุยกันนิดหน่อยเขาก็บอกว่าเขามาเม็กซิโกนะแต่ว่าเขาอยู่ไทยเนี่ยเป็นปีแล้วเราก็เลยอ๋อเพราะว่าเราก็คิดว่าเอ้าถ้าเขา ไม่ได้อยู่ไทยเขาจะเข้ามาเที่ยวได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่าเขาอยู่ไทยมาเป็นปีแล้วเขาก็ถึงมาเที่ยวช่วงนี้ทีนี้ขากลับเนี่ย มันสี่คนมันไม่เต็มแปะใช่ไหมจริงๆเราต้องจ่ายคนละสองร้อยแต่ว่ายังไงคือคนเรือเขาก็ลดให้นะครับ เสร็จแล้วพอข้ามเรือกลับมาเนี่ย มันจะเป็นอีกท่าเรือหนึ่งนะครับ มันจะเป็นท่าเรือของอ่าวนาง ตรงข้างๆกับร้านวังสายซีฟู้ดนะครับ ขึ้นมาเห็นป้ายหาดนพรัตน์ธารา เราก็นั่งรอรถขาวเพื่อที่จะกลับเข้าตัวเมือง ซึ่งตามหลักเนี่ยเราต้องไปต่อรถ คือนั่งจากอ่าวนางไปตัวเมืองกระบี่เนี่ยหกสิบบาท แล้วก็ต่อรถฟ้าจากตัวเมืองกระบี่เนี่ยไปที่สนามบินอีกยี่สิบบาท แต่ด้วยความที่แบบคนขับเขาใจดีไงเขาก็เลยขับไปส่งเราที่สนามบินเลย ไม่ใช่หน้าสนามบินด้วยนะ ข้างในสนามบินนะครับ ก็ถึงสนามบินแล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าค่าเสียหายของเราเนี่ยทริปนี้เราก็เสียค่ารถฟ้าขาไป ยี่สิบ บาท ค่ารถขาว ต่อไปเอาเอาน้ำเมาเนี่ยหกสิบ บาทนะครับ ถ้าไปเรืออ่าวน้ำเมาร้อยหนึ่งขากลับค่าเรือเนี่ยจริงๆมันควรจะร้อยเดียวนะ แต่ว่าเขาคิดร้อยห้าสิบเพราะว่ามีแค่สี่คนไงนะครับ แล้วก็รถขากลับสนามบินเนี่ยเขาไปส่งให้ถึงข้างในสนามบินเลยจริงๆมันต้องต่อรถเนาะก็แปดสิบ บาท จริงๆให้ทิปเขาไปแหละแต่ไม่บอกแล้วกันว่าให้เท่าไหร่นะครับ เท่ากับว่าจริงๆเดี๋ยวเรากำตังไปสี่ร้อยสิบ บาทเนี่ย ก็คือ เที่ยวกระบี่ได้เลยนะครับ ส่วนค่ากินเนี่ยมันแล้วแต่คนว่าใครจะกินอะไรเท่าไหร่นะครับยังจะห่อข้าวกล่องไปกินก็ได้ แล้วก็ไม่เสียค่ากินแล้วแต่เป็นว่าสี่ร้อยสิบ บาทเนี่ย ไปเที่ยวกระบี่ได้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าตกลงโปรเจกต์เราเนี่ย สองหมื่น บาท เราจะเที่ยวได้จริงๆไหมทั้งหมด สิบเจ็ด ทริปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม